หน้าร้อนแล้วพร้อมส่งชานมไข่มุก โกโก้ชาเขียว อาชีพเสริมสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ อีกเมนูหนึ่งของน้ำส้มแกะหิมะนะครับผม ชานมไข่มุกครับระดับเทพเข้มข้น ส่งขายในราคาแก้วละสิบบาทนะครับ ราคาส่งขายปลีกที่ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบห้า บาทนะครับผม รับประกันความเข้มข้น ชาพันธุ์ไทยครับ ชาพันธุ์ไทย คุณภาพสุดยอดนะครับ มุกครับเหนียวนุ่มครับผม ไม่แข็งนะครับ มุกสูตรโอชะครับ ไม่มีแข็งครับ โกโก้ครับอย่างดีครับ คุณภาพเกรด เอ